สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับในส่วนของ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะครับติดในช่วงติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์นะครับประจำวันที่ 11 มีนา 58 สำหรับวันนี้นะครับในส่วนของ SET50 Future นะครับมองว่าอ่อนตัวลงต่อนะครับกลยุทธ์คือ ให้เปิด long position นะครับที่ S50 H15 ที่เปิดไว้ที่ 1,014 จุดให้ตัดขาดทุนออกไปนะครับแล้วก็สถานะใหม่ short นะครับที่เปิดสถานะใหม่ short นะครับที่ 994 จุดนะครับหรือสูงกว่านะครับเป้าหมายทำกำไรนั้นอยู่ที่ 985 จุดตัดขาดทุนเหนือ 997 จุด ปัจจัยหลักนะครับ เมื่อคืนดาวโจนส์ก็ค่อนข้างตกเยอะนะครับ 1.9% โดยราคาน้ำมันในตลาดโลกร่วงลงหนัก 3% หลังจากที่ดอลลาร์อ่อนค่านะครับสะท้อนภาพความไม่แน่นอนนะครับของนโยบายการเงินของเฟดนะครับคงต้องรอดูการประชุม FOMC ช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับขณะที่ดูมาตรการปฏิรูปฝั่งกรีซนะครับที่จะประชุมวันนี้สำหรับการประชุมกนง.วันนี้ให้น้ำหนักไปทางคงดอกเบี้ยลงแต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ดอกเบี้ย ให้น้ำหนักไปที่การคงดอกเบี้ยนโยบายนะครับแต่อาจจะมีเซอร์ไพรส์ลดดอกเบี้ยลงจะช่วยหนุนตลาดไทยให้ฟื้นบ้างในระยะสั้นส่วนแรงขายของนักลงทุนสถาบันยังเป็นปัจจัยหลักกดดันนะครับทำให้มอง S50 H15 เนี่ยอยู่ในทิศทางอ่อนตัวลงต่อจำกัด upside จำกัดนะครับที่ 999 จุดมีโอกาสลงไปทดสอบ 985 จุดแนวต้านอยู่ที่ 1,000 จุดกับ 1,008 จุดนะครับแนวรับอยู่ที่ 988 จุด 983 จุด สำหรับ Single Stock Future นะครับก็มาดูแนะนำในตัว True Future นะครับก็แนะนำ Short True H15X นะครับที่ 13.50 บาทเป้าหมายทำกำไรอยู่ที่ 13 บาทตัดขาดทุนเหนือ 13.65 บาท สัญญาณทางเทคนิคเนี่ยเริ่มหลุดแนวรับย่อยที่บริเวณ 13.50 บาทลงมาด้วยแท่งเทียนที่เป็น bullish เป็น bearish ชัดเจนนะครับเครื่องมือหลักๆนั้นให้สัญญาณลบมองน้ำหนักอยู่ในทิศทางอ่อนลงนะครับปัจจัยพื้นฐานของ True แม้จะมีความสามารถในการแข่งขันดีขึ้นได้หลังจากที่ได้ partner แข็งแกร่งนะครับรวมทั้งการผลประกอบการปีนี้น่าจะมีกำไรแต่ราคาหุ้นเนี่ยตอบรับไปพอสมควรแล้วระยะสั้นมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาแนวต้านอยู่ที่ 13.50 บาท 13.80 บาท 14.10 บาทแนวรับอยู่ที่ 13 บาท 12.60 บาทและ 12 บาทสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ